สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ GENTVGAME นะ อันนี้ก็จะมาสานต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเนี่ยได้ทำการ หาผ้าคลุมแล้วก็ผลึกเหล็กนะเหล็กเสริมพลังนะตอนนี้นะผมก็จัดไปเรียบร้อยนะก็ได้อยู่ประมาณนี้นะก็ได้ผ้าคลุมเนี่ยครับก็จะได้อยู่สิบสี่นะในตัวผลึกเหล็กเนี่ยก็จะได้สิบสี่นะอันนี้เนี่ยเรา drop ได้นะอันนี้ drop ได้ทั่วไปจาก monster เนาะอันนี้เดี๋ยวผมจะบอก trick นะสำหรับการหาเหล็ก อันนี้นะ อันนี้ต้องแบบว่าเป็นสายเติมอ่ะต้องเติมหน่อยนึงอ่ะเพื่อนๆบวกได้ห้านะครับทุกครั้งที่มันขึ้นห้าเนี่ย มันจะเด้งแพ็คนี้ขึ้นมาเพื่อนๆเนี่ย ได้ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบได้หยวนเปา แล้วก็ได้ยันอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็เป็น trick นะสำหรับเพื่อนๆที่อยากเร่งพลัง damage กังฟูก็ต้องซื้อกันตามแพ็คนะ อันนี้ผม อัพมาได้อยู่ประมาณเท่าไหร่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะ อันนี้ผมบวกสิบสี่มาเนี่ยเห็นปะ damage พลังกังฟูผมบวกยี่สิบแปดพลังโจมตี max สี่สิบสองนะก็อันนี้เนี่ยข้างบนนะพลังกังฟูยี่สิบแปดโจมตีด้วยกังฟู สิบสี่เปอร์เซ็นต์ buff พี เค หนึ่งนะอันนี้เนี่ยได้พลังโจม damage จากกังฟูเนี่ยสามสิบเลือดร้อยห้าสิบค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เพื่อนๆลองคิดดูสมมุติถ้าเผื่อบวกสักหลุดหลุดยี่สิบขึ้นอ่ะบอกเลยคุณแบบตึงเปรี้ยยังไงก็ตึงนะอยู่ตามนี้เลยนะก็ตอนนี้ปัญหาหลักๆแล้วทำไมถึงผมหยุดอยู่แค่นั้นนะผมต้องการที่จะเก็บห้าปุ๊บมันจะขึ้นแพ็คเด้งนะผมก็อาจจะแบบไปสานต่ออ่าตรงที่มันขึ้นมานะเพื่อนๆจะแบบโลดแล่นในยุทธจักรนะครับส่วนตอนนี้ทำไมผมถึงมาแนะนำคลิปนี้นะคลิปนี้เนี่ยตอนที่เราอัพอะครับส่วนมากเราจะใช้ยันใช่ป่ะยันห้ายันสิบเนาะมันจะมีโอกาสติดผมลองยันยี่สิบ ไม่ติดโคตรยากเลยมันแทบไม่ติดเลยแบบอัพไปประมาณสักหกเจ็ดใบไม่ติดนะแต่ยันห้ายันสิบเนี่ยติดผมก็งงเหมือนกันมันคืออะไรนะตอนนี้ผมก็มาบอก trick การหายันแล้วกันเอางี้เนาะแล้วการหายันนะเพื่อนๆที่แบบว่าตั้งแต่เล่นเลเวลหกสิบอะเปลี่ยนคลาสเสร็จแล้วเราก็จะเวลกันเรื่อยๆเลยเราจะไม่ค่อยสนใจ quest อะไรละอันนี้เพื่อนๆนะเผื่อเพื่อนๆไปถึงณจุดจุดหนึ่งที่เพื่อนๆรู้สึกว่าเออมันเวลยากแล้วแบบมันว่างอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ลองมาทำ quest ไล่ทำ quest ดูนะตั้งแต่ quest ทุก quest เลยที่แบบว่ามีขึ้นมาเราไล่ไล่ไล่มาตอนนี้ผมก็พยายามไล่ไล่ quest มานะของที่เราจะได้เป็นรางวัล quest นะแล้วก็จะได้ยันนะยันโชคลาภ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เพื่อนก็พยายามเก็บยันตรงนี้มาอัพต่อนะผมไล่มาหลายๆ quest นะผมก็จะได้เนี่ย ยันสิบมาประมาณแปดใบยันสิบห้า สองใบเนี่ยสามยันนี้ยันห้ายันสิบยันสิบห้าสามใบนี้ผมว่ามีโอกาสติดมันมีโอกาสติดสูงนะเพื่อนๆก็ลองกันดูนะก็อยู่ประมาณนี้นะสำหรับแนะนำ trick การหายันนะตอนนี้ผมก็พยายามหายันมาอยู่นะกำลังอยากจะอัพขึ้นนะจริงๆอยากจะให้แบบมันขึ้นสักยี่สิบห้าทั้งตัวอย่างเงี้ยคงแบบตึกเปรียตึกเปรียนะขาดแคลนยันนะเพื่อนๆก็ไปฟาร์มยันกันได้นะไปไล่ quest ไล่อะไรอย่างเงี้ยโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ